ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และสุนัขไม่ได้มีเพียงแค่ความน่ารัก แต่ยังเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพจิตในชีวิตประจำวัน การใช้เวลาอยู่กับสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะสุนัข สามารถช่วยลดระดับความเครียด ความวิตกกังวล เพียงแค่ได้นั่งลูบหัวสุนัข หรือนั่งมองพฤติกรรมน่ารักของพวกเขา ก็สามารถทำให้จิตใจรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข นอกจากการดูแลใจด้วยความรักจากสัตว์เลี้ยง อีกสิ่งหนึ่งที่ควรใส่ใจคือการดูแลสุขภาพร่างกายด้วยโภชนาการที่เหมาะสม แบล็คเบอร์รี่สดจาก IAMBERRY เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน บำรุงสมอง และยังดีต่อสุขภาพลำไส้ ด้วยรสชาติหวานอมเปรี้ยว สดชื่น รับประทานง่าย เหมาะทั้งเป็นของว่างระหว่างวัน การได้รับทั้งพลังใจจากสัตว์เลี้ยง และพลังกายจากอาหารดีๆ อาจเป็นทางเลือกเล็กๆ ที่ช่วยให้ชีวิตสมดุลและเบาขึ้นได้อย่างยั่งยืน
แบล็คเบอร์รี่สุดพรีเมียมจาก IAMBERRY สดใหม่ ปลอดภัยทุกลูก ปราศจากสารเคมี 100% ใส่ใจในทุกขั้นตอน หอมหวาน เปรี้ยวพอดี สดชื่น กินง่าย ได้ประโยชน์เต็มๆ ปลูกโดยเกษตรกรไทย จากฟาร์มที่ได้มาตรฐาน GAP รับรองว่าปลอดภัย มีคุณภาพ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เก็บสดจากต้นส่งตรงถึงมือคุณ สุขภาพดีเริ่มต้นที่ IAMBERRY